วมตัว มาเลย ใครว่าเดี๋ยวมันเบรกเบรกไหม ใช่ใช่ก็เราไม่ได้อยู่ตรงกล้องไหนล่ะฮะ อ้าวไปยายที่สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปตามชีวิตที่อาใครอยากดูเรื่องไปกันเลยเริ่มต้นมาเลยที่เราก็จะตื่นเช้ามาแล้วเดินไปเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำแน่นอนว่าทุกคนต้องเคยเพลงมา
Together we can burn this motherfucker down.
อาบน้ำเสร็จเราก็จะไปกินข้าวปิ้งขนมปังกินแล้วกันแล้วเราก็จะต้องมาเรียนออนไลน์นะกินข้าวเสร็จอ่ะเรียนเรียนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จจบแล้วเป็นไงบ้างก่อนที่จะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดที่วันนี้ไปเลยบุย